เอาครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับ มาอยู่กับบ่าวโฮมเช่นเคยครับ มาหอดอูป๋าเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับตัวเจ้าปัญหา เดี๋ยวผมมาหาป๋าครับ อันนี้ ของผม ห้างครับ ยกคอบ่ขึ้น บับยกคอ นี่ตัวไม้ครับเสียเบียร์เนี่ยครับตัวนี้ไปใส่ครับ ของเสียเบียร์ มาบูชากับเสียเบียร์ครับ โอ้ตายเลยผม ถึงอูป๋าเหลาแล้วเรียบร้อยนี่รถป๋า แล้วแล้วผมก็ได้มาถ่ายครับ <laughs> เดี๋ยวปั๊ม ของเสียเบียร์ไปใส่ครับ ไปลองมึงว่าจิ ได้บ่ได้ แต่ก็ได้แล้วหรอก เป็นตัวเก่าตัวเก่าของเสียเบียร์ครับ เสียเบียร์มาใส่แล้วมันหมุนคนละข้างครับ อันนี้ มันหมุนไล่ด้วยกันของผมเลยได้ผมไปมาบูชาเอาครับ มา ผสมรถปลาเราครับ ถึงเมื่อคืน ห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยครับหนึ่งเออ สุดยอดเลย โอ้ เล่นกี่ต้มคักแท้ จวด นะครับ เช็ครถแต่เช้าเลยเอ้ย
เกี่ยวเขาแล้ว
ถามป๋าป๋าว่าบ่เกินสองสามมือก็แล้วแล้วครับ ว่าจะมาจวดกับป๋าอยู่บ่ได้จวดจ้อย นะครับ ผมผมก็สิกลับไป เจ๊ก็สิ สองสามมือก็จะแล้วคือกันแหละครับ แต่มาเล่นน้ำปลาคือเก่า ปลาไปใส่วัวดิ บ่ทันเห็นอยู่ นี่ครับ เขียวนอนนา อยู่กับป๋าแล้วไม่ได้นอนนาแล้วครับนอนบ้าน นอนบ้านอย่างเดียว นะครับ จากแรงมาแรงมึงกับขี้ตมสาด เอ้ย ตมสาดกินนอนครับ สุดยอดดีเดียวป๋านี่ ปั๊มใหญ่ด้วยครับ อันนี้รถ ซีเบีย เออมันก็จะ ของแท้ครับ กระโบง ไป รถ ปลาแต่งปากเฮ็ดเอิง <laughs> เฮ็ด ทุกวิธีทางป่าเฮ็ดทุกอย่างครับแบบจะคิดได้ เพิ่นนี่ นะครับ เพิ่นหุ่นมาแล้ว เป็นเลาะมึงงานบ่ เออดูขี่มอเตอร์ไซค์มาดูแต่ละ ไปหาเลาะมึงงานบ่ป่า เบื้องน้ำมันเลย เออตัดสามสี่วัน
เดี๋ยวสองพันกว่าบาท
เดี๋ยว สามสิบไรสี่สิบไร
แล้วไปก็อยู่สองพันตัวตัว
เนี่ย กูมือละสามพันเลย
ยื่นสามคืออะไรยื่นเถอะสามพัน
<laughs> เออ
แต่ถ้าเขาเว้ย
สามพันกว่าแม่น
เขาลงหน้าชุ่มยัง
เอาคิดมันเกี่ยวหน้าโคกอ่ะ มือนั่นได้สี่สิบ สองไรเบิดน้ำมันสองพันหา
แต่เขาตัวหน้า
เออ
ไปคือเขาลงลง
เออ
ล่าง ลงนั่นเลยก็ หน้าโคกทำไม่มือ
เป็นลงทงมามือละสามพันหา
เขาตั้งยังไงดีกว่าวะตั้งยังไงลมทั้งวันไหม
เออ สามพันหา มีที่ซื้อมือหนึ่งว่าสี่พันว่าน้ำมันวะเติมเทรลเลอร์เติมหยังพร้อมเนาะ เทรลเลอร์ก็ยกหางบ่ขึ้น ประหยัดเนาะ
เรียนดิเรียนเรียนต้องระวังเขามันยืดทำไมมันมีหอยถามว่ายานมัน
เด้อ แต่บ่ย้านตู้เลย
เออถ้าว่าขาตู้นี่รู้ ตามลมอยู่ใช่เหรอ
เอ้ย ปับปับปับเนาะเบิ่งคลิปอยู่เอ้ยแล่นดีแต่ว่า
น้ำก็ปิดได้เด้
เออ
เรามันตัวมากินนี่ตู้ตั้ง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 เลย
แต่ว่าตู้มันนี่เนาะ
อย่าตาม
ติด เอาติดตู้สองเทื่อไป สายพานมันหย่อนแล้ว ว่าปีหน้าปีหน้านี่ไล่เปลี่ยนหมด ปีหน้านี่ไล่เปลี่ยนสายพานใหม่เบิด
ถ้าถ้านี่เดี๋ยวเรื่องประเด็น
บ่มันหย่อนเลย
เดี๋ยวว่าท่านจะขึ้นอยู่
ของกูตึงแล้ว อันนี้ตึงแล้วเทื่อนึงอันนี้ก็ตึงแล้วเทื่อนึง
เปลี่ยนที่ซื้อมา
เออ
เปลี่ยนไม่เลย
เออ
เปลี่ยนรอบนี่ไม่นี่
บ่ได้วะ
มันจัดแห้งอะ
อ่า
เล่งแห้งนี่แม่ง โดดทับโดด
ฟงดงฟงดงเลย
ปุ่มดงเลยแล้วตายเป็นงูหรอ
ของกูก็
จัดแห้งไหม
ฟง
ก็เลย ถอดลงให้มัน มันสาดลง
แนวเครื่องมันใหญ่กว่าเก่าเนาะ นี่ครับ รถปลา อีกคนขับ เพื่อนผมเองครับ เช็ครถตอนเช้าทุกวัน นี่ว่าเดี๋ยวว่าไปเปลี่ยนใหม่ครับนี่เดี๋ยว
เมื่อสามหน่วยนี่เนี่ย
นี่ นี่นะ อันนี้ก็ใหม่ครับ
ใจใหม่
โอ้
ตรงหน่อยตรงหน่อย
อันนี้นะ
เออ
มันบ่ได้เลยเด้อ
หน่วยแรก หน่วยสองหน่วยสามเป็นหน่วยเตะเตะ
อืม
มันเขาค่อยออก
ของกูจะว่าเป็นน้ำมันอีกเด้อ <laughs> เห็น
หน่วยเนี่ยมันบ่ได้ ใส่หลายอย่าง
มันยกแต่ข้อซื่อเนาะ
ข้อกับยกคอ
กับยกทอ
ตัวนี้ คือตัวปันเข่าใส่
เออ
มาต่างหากอีก ยกท่อนยกคอ จะวิ่งใส่หัว
เออ
คือสามแกนเนาะ
เออ
สี่แกนเท่านั้นแหละเนาะ ไอ้เนี่ยปันเข่า
ครับ
ตอนปันเข่านี่มัน เต็มมาได้นี่ขึ้นยากขนาดแล้วเอ๊ะ
<laughs> เอาอีกแล้วเด้อ
ต้องยุดก่อนนะ
เออ
ปันตัวไหนกันอะไรอยู่ ถ้ามันมันบ่มีแห้งแล้วมันก็ปันบวกเนาะมันก็
มัน มันก็ไปเรื่อยๆแล้ว นะครับ ว่าจิถ่ายตอนเกี่ยวคือจะบ่ได้ถ่ายหรอกครับ ฟ้าวกลับไปเฮ็ด บ่ได้เบิ่งเลยครับ
อันนี้ต้องใช้จะไม่ได้ขายแบบนี้
เออ <laughs> โอ้ย ขายอีกเฮ็ดอีกนะ ขายอีกเฮ็ดอีกเออ เออ เอาครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันนะครับ ไว้พบพ้อในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ